วันนี้พามากราบสักการะขอพรพระจุลนาค และพระพุทธมังคโร ที่วัดอนงคารามกันค่ะ วัดอนงคารามวรวิหาร หรือเรียกกันอย่างย่อๆว่าวัดอนงคาราม เป็นวัดที่มีความเก่าแก่นานเกือบ สองร้อย ปี สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สาม โดยสร้างวัดแห่งนี้ให้คู่กับวัดพิชัยญาติ ปัจจุบันวัดอนงคารามเป็นที่รู้จักกันดีในนามวัดสมเด็จย่า สมเด็จย่าทรงผูกพันกับชุมชนวัดอนงคารามเป็นอย่างมาก เพราะสถานที่แห่งนี้ได้มีส่วนในการหล่อหลอมชีวิตของพระองค์ท่านให้ก้าวไกลเกินสตรีในยุคนั้น อันสืบเนื่องจากการศึกษาเล่าเรียนนั่นเอง ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือภายในพระวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระจุลนาค พระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะลงรักปิดทองปางมารวิชัย ศิลปะสมัยสุโขทัย อัญเชิญมาจากสุโขทัยและพระพุทธมังคโร พระพุทธรูปทรงเครื่องปางสมาธิ ซึ่งจำลองแบบมาจากพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดนางนอง โดยตั้งอยู่ด้านหน้าของพระพุทธจุลนาคพระประธานและมีพระอัครสาวกยืนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ภายในวัดยังมีห้องสมุดประชาชนอนงคาราม แต่เดิมนั้นห้องสมุดแห่งนี้มีชื่อว่า หอสมุดอุดมวิทยา ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์ได้มีส่วนร่วมในการสร้างเป็นอนุสรณ์สถาน ถวายแด่สมเด็จพระพุทธจารย์นวมพุทธสโร หากเพื่อนๆได้มีโอกาสแวะมาที่วัดอนงคาราม อย่าลืมแวะมาที่ห้องสมุดแห่งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ